สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง belle dot alive สามสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะเบลก็พาเพื่อนๆมายิงธนูนะคะ ที่ร้าน Tree in Town ย่านลาดพร้าวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเบลจะยิงธนูได้หรือไม่ได้ค่ะ เราไปกันเลย
เบลก็เข้ามาข้างในที่สนามยิงธนูนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ พี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ safety ให้เราสองชิ้นค่ะ ชิ้นแรกนะคะ มันก็จะเป็นเรียกว่า arm guard นะคะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันสายธนูดีดแขนนะคะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นแผ่นรองนิ้วนะคะ เพื่อป้องกันให้สายธนูไม่บาดนิ้วมือแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยค่ะ เราก็ต้อง ใส่ให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้มันดีดตรงแขนเรา เพราะว่ามันจะเจ็บมากค่ะทุกคน เพราะเบลโดนดีดมานิดนึง
อันนี้นะคะก็จะเป็น arm guard นะคะ ที่ป้องกันแขนของเรา แล้วก็ที่ป้องกันนิ้วมือนะคะ เพื่อเราจะไปยิงธนูกันค่ะทุกคน เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ พี่ๆเขายิงธนูกันเก่งมากค่ะ
ก่อนที่เราจะมายิงธนูกันนะคะ ทุกคน เราก็จะมีกฎสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะไม่ใส่ลูกธนูขณะที่มีคนอยู่ในสนามค่ะ ข้อที่สองนะคะ เวลาที่เราไปเก็บลูกนะคะ ก็ต้องรอสัญญาณไฟนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ ก็จะให้เรา ไปเก็บได้ค่ะ ถ้าขึ้นสีเขียวนะคะ ก็แปลว่าเรายิงต่อได้ค่ะ แต่ต้องดูคนนะคะ ว่ามีคนอยู่ในสนามหรือเปล่าค่ะ ซึ่งข้อที่สามนะคะ เราจะไม่ถือคันธนูนะคะ ง้างเล่นนะคะ หรือว่าดึงสายเล่นนะคะ มันอาจจะดีดเข้าตัวเองได้ค่ะ ต้องระวังนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเราใส่ลูกธนูแล้วนะคะ เราจะไม่ง้างธนูขึ้นไปบนฟ้านะคะ เพราะอาจจะยิงไปโดนคนอื่นที่ไกลกว่าเดิมได้ค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มยิงธนูกันเลยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ พี่เขาก็จะสอนวิธีการจับธนูนะคะ ว่าเราจะต้องจับธนูยังไง ใช้สามนิ้วนะคะ จับเข้าไปที่ตรงธนู เพื่อให้มันแน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบ ลูกธนูมานะคะ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันมาจะมีตัวล็อกข้างๆเอาไว้ค่ะ ให้เรา ล็อกแล้วก็ดึง แล้วก็เตรียมตัวยิงค่ะ เราเวลาเล็งนะคะ เราจะใช้ตาข้างซ้ายของเราหรี่ แล้วก็ ดึงมาที่หน้าแก้ม แล้วก็ปล่อยค่ะ ซึ่งการยิงธนูครั้งนี้นะคะ ก็คือการลองทำกิจกรรมครั้งแรกของเบลค่ะ ที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ พอได้เล่นมันจริงๆนะคะ คือสนุกมากค่ะ รู้สึกแบบอยากกลับไปเล่นมันอีก เพราะว่ารู้สึกชอบนะคะ เป็นกีฬาที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ทำมันได้นี่นา ซึ่งเบลคิดว่าการยิงธนูนะคะ ก็ทำให้สรีระเราดีขึ้นนะคะ เพราะเราจะต้องหลังตรงนะคะ เราก็เตรียมตัวยิงนะคะ อันนี้นะคะก็คือวิธีการเก็บลูกธนูจากเป้านะคะ ซึ่งง่ายมากๆค่ะทุกคน เล็งไม่ยากเลย
โอเคค่ะ อันนี้สามารถเอาเป้ากลับบ้านได้นะคะ โอเค ให้เอากลับบ้านไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขอชอบอันนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเอาเป้ากลับบ้านได้นะคะ ดึงออกไหมคะดึงทีละหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ค่ะ เรียบร้อย ผลงานวันนี้ สุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เบลก็ยิงธนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สนุกมากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเบลก็จะมาอวดการยิงของเบลค่ะ สุดยอดไหมคะทุกคน ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ยังไงเบลขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย